มา ออกละ อาณาดี พระ หนึ่งธงชัยเป็นตัวนำคู่กับ ซุปเปอร์พาวเวอร์ นี่ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำ คู่กับ สาวนักสู้ หนึ่งธงชัยเป็นตัวที่สาม ออเรเฟอร์ที่สี่สกายเล็กซี่ที่ห้า ที่โค้งปลายสาม ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำ สาวนักสู้ที่สอง ออเรเฟอร์ที่สาม พันหนึ่งทิวาที่สี่ ที่โค้งปลายที่บอกทางตรงโอ้โหเรียงหน้ากระดานกันเลย นี่ออเรนเฟิร์สเริ่มแล้วตรงกลางเป็นตัวนำแล้ว นี่ออเรนเฟิร์สเป็นตัวนำ นี่ เดี๋ยวออเรนเฟิร์สเป็นตัวนำเลดโรเบลเริ่มแรงในเป็นตัวนำพร้อมด้วยแม็กมันมาเริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้วนี่แม็กมานานเป็นตัวนำ มาออกละ
เสื้อขาว
อาณาด
เสื้อขาวกลางกลุ่มีนะ กลางกลุ่มอะ
พระ หนึ่งธงชัยเป็นตัวนำคู่กับ
เลเกซี่
ซุปเปอร์พาวเวอร์ นี่ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำคู่กับ สาวนักสู้ หนึ่งธงชัยเป็นตัวที่สาม ออเรเฟอร์ที่สี่สกายเล็กซี่ที่ห้า ที่โค้งไปสาม ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำ สาวนักสู้ที่สอง ออเบเฟอร์ที่สาม พันหนึ่งทิวาที่สี่ ที่โค้งไปที่บอกทางตรงโอ้โหเรียงหน้ากระดานกันเลย นี่ออเฟอร์เริ่มแล้วตรงกลางเป็นตัวนำแล้ว นี่ออเฟอร์เป็นตัวนำ นี่ เดี๋ยวออเฟอร์เป็นตัวนำเลดโรเบลเริ่มแรงในเป็นตัวนำพร้อมด้วยแม็กมันมาเริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้วนี่แม็กมันานเป็นตัวนำ
หกแปดหกแปดหกแปดสองมาจากไหน สองแปดหกตาย